Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร 1720 หรือ www.supalai.com บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร 02 248 6699 ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดย RMF และ LTF กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับคุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งคือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับจะได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามรายการของเรานะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนสนับสนุนโดยบลจ.บัวหลวงทุกความสุขที่หามาคุณมีโอกาสได้คืนจากผลตอบแทนไปกับ RMF LTF กองทุนบัวหลวงกองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 คุณผู้ฟังครับเวิร์กช็อปดีๆจากกองทุนบัวหลวงที่ต้องการสนับสนุนให้ครอบครัวไทยมีความมั่นคงทางการเงินกับโครงการ Investment Workshop ตอนใช้จ่ายอย่างฉลาด Smart Spending นะครับเวิร์กช็อปรูปแบบใหม่ที่ไม่ได้จบแค่การฟังเพราะมีกิจกรรมสนุกๆที่สามารถให้ร่วมลงมือทำและนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงด้วยความเข้าใจโดยมีทีมกองทุนบัวหลวงเป็นเพื่อนคุณนะครับพบกันในวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายนนี้เสาร์ 24 มิถุนายนนี้ตั้งแต่ 8:30 น.จนถึง 12:30 น.ณ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยห้อง B704 ชั้น 7 อาคาร B นะครับรับจำนวนจำกัดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมาะสำหรับวัยทำงานที่มีอายุระหว่าง 30-45 ปีสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่ 026746488 026746488 แล้วกด 8 สนใจก็เชิญได้เลยนะครับส่วนทางเลือกในการลงทุนในช่วงนี้ครับกองทุนบัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 20/17 กองนี้อายุประมาณ 6 เดือนเสนอขายระหว่างวันที่ 7 จนถึง 13 มิถุนายนนี้กองนี้เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศและหรือเงินฝากต่างประเทศไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV โดยจะลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐ รัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินและหรือภาคเอกชนในระดับ Investment Grade กองนี้อายุประมาณ 6 เดือนประมาณการผลตอบแทน 1.45% ต่อปี 1.45% ต่อปี กองนี้ลงทุนขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทนะครับ เสนอขายระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 มิถุนายนนี้ สนใจกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus 20/17 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง 026746488 026746488 กด 8 หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร 1333 นะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนสนับสนุนโดยบลจ.บัวหลวงและพี่ตู่ของเราคุณวรวรรณ ธาราภูมิประธานกรรมการบริหารบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สาธุค่ะพี่ยุทธ
โอ้วันนี้ยังลุ้นอยู่เลยว่าฝนตกบ่อยๆเว้นช่วงอากาศเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยวันนี้มาคุยกับพี่ตู่จะเต็มไปด้วยเสียงเซ็กซี่หรือเปล่า <laughs> เสียงออกนาสิกหรือเปล่ายังลุ้นอยู่เลย
เดี๋ยวอวยพรวันเกิดพี่ตู่ก่อนเลยมา4 วันแล้วเร็ว
Happy Birthday ครับอวยพรวันเกิดย้อนหลังครับพี่ตู่ครับโอ้โห
มันน่าเศร้านะเริ่ม62แล้วเนี่ย
เพิ่งจะ62เท่านั้นเองนะครับ นะขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนแฟนๆรายการวิทยุ Money Plus ของเรานะครับในช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนนะครับขออนุญาตอำนวยพรนะครับสุขสันต์วันเกิดพี่ตู่ขอให้พี่ตู่มีความสุขกับการใช้ชีวิตกับการทำงานกับการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้กับพวกเราต่อไปโดยไม่ต้องหยุดไม่ต้องหย่อนด้วยพลังงาน
ฮะ
ประเภท Infinity นะครับ
ขอบคุณมากแค่แต่นี่มันอวยพรเราหรือยังไง
มีความสุขมากๆนะครับพี่นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอให้พรดีๆนี่กลับไปสู่ทุกท่านล้านเท่าที่เกิดวันที่7เดือน7ปี7
วันที่7เดือน7ปี7นะครับ
อาถรรพ์หมายเลข7
วันเกิดพี่ตู่ของเรา แต่ว่าวันนี้เราพบกันในวันที่11มิถุนายนถ้าเป็นช่วงพี่ตู่และไม่มีวันนี้ในอดีตบางคนก็บอกว่าไม่รู้ตัวจริงมาจากหรือเปล่า
ค่ะ ฮะมีสองเรื่องสั้นๆ
ครับ
อันแรกคือ11มิถุนาคศ2052พระเจ้าเฮนรี่ที่8แห่งอังกฤษนี่พระองค์นี้แบบทุกคนรู้จักกันส่วนใหญ่
ครับ
อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงแคทเธอรีนแห่งอารากอนก็คือเป็นเจ้าหญิงของสเปนก็คือเป็นการสมรสครั้งแรกหลังจากนั้นก็มีสมรสต่อมาอีกหลายครั้งนะฮะ6 ครั้งแล้วจากสมรสครั้งแรกเนี่ยก็มีพระราชธิดาไม่มีโอรสนะ
ครับ
ก็คืออลิซาเบธซึ่งต่อมาภายหลังก็ได้เป็นควีนอลิซาเบธพระองค์แรก
ครับ
แล้วก็พอพ.ศ. 2481 มีสงครามจีนกับญี่ปุ่นเป็นครั้งที่สอง
อืม อืม
นะคะโดยรัฐบาลจีนสร้างเหตุการณ์อุทกภัยแม่น้ำเหลือง
ครับ
เพื่อจะให้เป็นการหยุดยั้งการบุกของกองทัพญี่ปุ่นคือยอมให้เกิดอุทกภัยที่แม่น้ำเหลืองฮวงโหเนี่ยนะทำให้กองทัพญี่ปุ่นเสียหายไปเลยแล้วก็แต่พลเรือนจีนก็เสียชีวิตเกือบจะล้านคนนะ
อืม อาๆอืม โอ้โฮ นะเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นแบบ แหมไม่รู้จะ
ยอมสละคน
อืม
เพราะว่าคนเขาเยอะไงเขาอาจจะคิดอย่างนี้นะแบบ
ครับ เออ
ไม่ได้มันต้องป้องกันประเทศส่วนใหญ่ไว้ก่อนก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ
อา นี่คือเหตุการณ์ส่วนหนึ่งของวันนี้ในอดีต 11 มิถุนายนนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แหมแต่ว่าครับพี่ตู่ครับเรื่องหนึ่งที่พี่ตู่บอกเรามาโดยตลอดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญทุกยุคทุกสมัยยิ่งสมัยนี้เนี่ยไม่รู้ไม่ได้เรื่องนั้นก็คือการบริหารจัดการเงินเรื่องนี้หรือเปล่าครับพี่ตู่ครับ
อืม ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าไม่รู้ไม่สนใจไม่ใส่ใจเนี่ย
อืม ครับ
เราก็จะมีชีวิตที่แย่ครอบครัวเราจะไม่เป็นสุข
อืม
นะคะไม่ว่าจะตัวเราคู่สมรสพ่อแม่บุตรหลานด้วย
ครับ
นะเพราะนั้นการบริหารจัดการเงินเนี่ยมันต้องเป็นทักษะสำคัญของชีวิตทุกคนค่ะ
ใครจะนึกนะว่าเอ๊ะพูดกันไปพูดกันมาเรื่องการบริหารจัดการเงินดูศัพท์แสงมันสูงเหลือเกินแต่จริงๆแล้วเนี่ยสำคัญและจำเป็นพี่ตู่ว่าจริงไหมครับว่าถ้าเราต้องการเห็นสังคมไทยเข้มแข็งอยากเห็นเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างยั่งยืนในระดับรากฐานประชาชนควรต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการวางแผนทางการเงินแล้วก็ต้องมองให้เห็นว่าการบริหารจัดการการเงินนี่แหละเป็นทักษะสำคัญของชีวิตครับพี่ตู่ครับ
อืม โอ้อันนี้ใช่เลยค่ะอันนี้สำคัญที่สุดนะคะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้มแข็งเนี่ยสังคมไทยไม่เข้มแข็งมันก็เกิดมาจากแต่ละคนแต่ละยูนิตคือประชาชนไม่เข้มแข็งเศรษฐกิจไม่ดี
ครับ อืม อา
นะคะนั้นทุกๆคนเนี่ยถ้ามีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจมันไม่ได้แปลว่าต้องรวยทุกคนนะ
อา
มันไม่แปลว่าอย่างนั้นแต่หมายถึงเรามีความมั่นคงในแต่ละระดับของเราเนี่ย
ครับ
มีความเข้าใจทางการเงิน
อืม
มันก็เกิดทักษะในการจัดการเงินก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ค่ะ
ส่วนความร่ำรวยก็อาจจะเป็นขั้นต่อๆไปก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะผมเห็นในเฟซอะพี่ตู่มีโอกาสได้นั่งกระทบไหล่น้องเลิฟใช่ไหมฮะ
อืม
<laughs> เห็นพี่ตู่ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านดร.ก้อนะครับท่านดร.วิรไทสันติประภพท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยดูฉากและน่าจะเป็นที่วังบางขุนพรหมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
<laughs> ถูกต้องเลยนะคะที่วังบางขุนพรหมสวยมาก
ใช่ไหมฮะ รู้สึกจะเป็นเรื่องการส่งเสริมให้คนไทยมีความรู้ทางการเงินหรือว่าการอ่านออกเขียนได้ทางการเงินแล้วท่านดร.ก้อท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยแนวคิดของท่านเป็นยังไงครับสำหรับเรื่องนี้ครับพี่ตู่
นะ ค่ะ ต้องบอกว่าพี่ดีใจมากเพราะว่าพี่เคยไปแบงค์ชาติเนี่ยตั้งแต่เจอดร.ประสานแล้วก็พูดเรื่องนี้นะคะก็มีความขยับอะไรไปบ้างด้วยพอมาถึงยุคดร.ก้อดร.เวไทยเนี่ยช่วงแรกที่ไปเจอท่านนะท่านก็บอกว่าผมเข้าใจว่ามันสำคัญนะแต่ว่าเนื่องจากว่าแอเรียของแบงค์ชาติมันเยอะมากก็ยังไม่รู้จะจัดลำดับอะไรอย่างไร
ครับ อืม อืม ครับ
นะตอนนั้นก็คือว่าท่านเห็นว่าสำคัญแต่ไม่ใช่ในระดับเร่งด่วนหรืออะไร
อา
นะแต่ต่อมาท่านเองนี่แหละกับทีมงานของแบงก์ชาติเนี่ยเห็นเลยว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญ
อาๆๆ อืม
ลุกขึ้นมาเลยว่าเอ้ยไม่ได้แล้วท่านบอกตอนสัมภาษณ์ท่านบอกว่าแบงก์ชาติมองว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องทำจริงจังและต้องทำต่อเนื่อง
อืม
ทำให้สอดคล้องกับช่วงชีวิตของคนแต่ละคน
อืม
ทางแบงก์ชาติเองเห็นด้วยแล้วว่าเป็นเรื่องสำคัญ
อา
ถ้าเราทำให้คนไทยมีความรู้ความเข้าใจทางการเงินที่ดีเพราะว่า
อืม
3ข้อนะฮะ
ครับ
ข้อแรกคือเขาจะได้มีภูมิคุ้มกันป้องกันตัวเองจากความผันผวนต่างๆที่ไม่คาดคิดเช่นเกิดอุบัติเหตุ
อา
ต้องใช้เงินเจ็บป่วยพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างนี้ประเด็นที่2คือว่าเขาสามารถใช้บริการทางการเงินเพื่อยกระดับศักยภาพตนเองได้
ครับ อา อืม
สามารถบริหารจัดการได้
ครับ
สามารถกู้เงินมาต่อยอดประกอบวิชาชีพนะฮะประกอบอาชีพต่างๆมีหนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายนะอันนี้แนวคิดของท่านผู้ว่าเลยบอกแต่ต้องมีหนี้อย่างเท่าทันและหนี้นั้นต้องเป็นประโยชน์ในการสร้างทรัพย์สินให้กับตนเอง
อืม ครับ อา เป็นหนี้อย่างสมเหตุสมผลน่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะและประเด็นสุดท้ายก็คือว่ามันจะช่วยลดปัญหาทางสังคมหลายด้านที่เกิดจากการใช้เงินเกินตัวค่ะ
มีได้ ครับ โอ้โฮตรงเป้าเข้าประเด็นเลยพี่<chuckles> 3 เรื่องนี้นะ
อือ
นะแล้วผมก็ยังจำได้นะพี่นะตอนนี้ความจำดีมากเลย
เออ
<chuckles> พอคุยเรื่องนี้โอ้โฮเริ่มนึกออกพี่จำได้ว่าคุยกับพี่ตู่และพี่ตู่เนี่ยเคยมองว่าเรื่องแบบเนี้ยมันต้องเริ่มแก้ปัญหาจากระดับครอบครัวก่อนใช่ไหมครับต้องเริ่มจากครอบครัวก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาถึงระดับสังคมเพราะว่าถ้าครอบครัวมั่นคงแล้วสังคมก็จะมั่นคงตามไปด้วยใช่ไหมพี่ผมจำได้นะใช่ไหมพี่ตู่พูดอย่างงี้ใช่ไหมพี่
เออ อืม ใช่ ใช่ เออเออ
แล้วท่านผู้ว่ามองไงพี่ใกล้เคียงกันไหม
ท่านผู้ว่านะเห็นด้วยท่านบอกว่าหลายครอบครัวมีปัญหาจากการขาดการบริหารจัดการเงินที่รอบด้านและรอบคอบ
อืม
ก็เลยเกิดปัญหาตามมาจากปัญหาการเงินก็ถึงปัญหาของผู้คนในครอบครัว
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ดูนะหลายคู่หย่าร้างกัน
อืม
หรือว่าลูกมีปัญหาชีวิตร่วมกันในครอบครัวยังไม่เป็นสุขก็เพราะปัญหาทางการเงินเนี่ยนะคะและในที่สุดก็สะท้อนไปถึงสังคมละ
อืมอืมๆ
นะฮะ แต่ทีนี้พี่ก็ถามท่านนะว่าโอ้โหแบบเป้าหมายมันเยอะนะแล้วเราจะช่วยคนอะไรได้ยังไงท่านก็บอกว่าใจเย็นๆ
ครับ อา
โฟกัสก่อน
ฮะ
ไปในกลุ่มที่แบบทำได้เร็วและดีที่สุด
กลุ่มไหนพี่
ก็คือว่าท่านบอกท่านจะมุ่งกลุ่มเป้าหมายไปที่เยาวชนวัย 18 ถึง 25 ปีก่อน
อ๋อนี่คือกลุ่มเป้าหมายแรกคือวัย18ถึง25ปีจะเน้นกลุ่มนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะคือกันก่อนเลยคือกลุ่มนี้กลุ่มแรกนี่พี่ยุทธเห็นข้อมูลเครดิตบูโรไตรมาสแรกปีนี้ไหม
อ๋อ อืม ข้อมูลเครดิตบูโรไตรมาสแรกปี 60 นะพี่ เขาบอกว่ากลุ่ม Generation Y ก็คืออายุ 20-37 ปีกลุ่มเนี้ย มีปัญหาหนี้เสียทั้งสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลปรากฏว่าเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเลยนะกลุ่มนี้นะอันนี้ Gen Y นะ
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่
รองลงมาคือกลุ่ม Gen X ครับคุณผู้ฟังทราบไหมครับ
อืม
Gen X อายุเท่าไหร่ Gen X เนี่ยก็คืออายุ
อืม
38-52 ปีเอ๊ะเรากลุ่มนี้หรือเปล่านะคิดตามด้วยนะ
ค่ะ <laughs>
ถ้าเป็นรองลงมาที่เจอปัญหานี้ก็คือกลุ่ม Gen X อายุ 38-52 ปีและก็ถัดมาเป็นกลุ่มนี้ครับกลุ่ม
อืม
Baby Boom
เออ
อายุตั้งแต่ 53 ถึง 71 ปีครับนะ
อ่า
ลดหลั่นจากปัญหาจากมากมาน้อยนะครับโดยในบัญชีสินเชื่อรวมทุกกลุ่ม 2.8 ล้านสัญญาปรากฏว่ากลุ่ม Gen Y เนี่ยผ่อนไม่ได้นะผ่อนไม่ได้เนี่ยประมาณ 1.2 ล้านบัญชีนะโอ้โห
เกือบครึ่งหนึ่ง
คิดเป็นวงเงินประมาณ
โอ้สินเชื่อทั้งหมด
70,000 ล้านนะพี่
อืมอืมอืม
นะฮะ ส่วนกลุ่ม Gen X มีปัญหาผ่อนไม่ได้ประมาณ 1 ล้านบัญชีเป็นวงเงินประมาณ
อืม
1.2 แสนล้านบาทกลุ่ม Gen Y 5.5 ล้านคนที่กู้เงินเป็นกลุ่มที่มีหนี้เสียสูงที่สุดพี่ตู่
อ่าฮะ
โอ้โห มียอดหนี้รวม 2,142 ล้านบาท
อืม
โอ้โหซึ่งในจำนวนนี้นะครับเป็นหนี้ที่เป็น NPL 1 ล้านบัญชีหรือคิดเป็น1ใน 5และถ้าแยกประเภทลงไปอีกนะครับ
อืม
แบ่งเป็นกลุ่มอายุ 16-22 ปีที่เป็นนักศึกษาเนี่ยมียอดหนี้เฉลี่ยคนละประมาณ
เออ เกือบ 150,000เนี่ยโอ้โห
140,000 140,000
พอคุณแม่คุณเอ้ยเออ
เฉลี่ยคนละ140,000พี่ตู
นักเรียนของเราเออ
โอ้โหมีหนี้ค้างชำระเกิน90วันจำนวน
3 เดือนเออ
1.72 หมื่นบัญชีส่วนกลุ่มอายุ 23-28 ปีกลุ่มนี้คือกลุ่มเริ่มต้นทำงานใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปรากฏว่ามียอดหนี้เฉลี่ยคนละประมาณโหเกือบ 300,000 พี่ตู่
ตายตายตาย
2.85 แสนบาทยอดค้างชำระเกิน90วันจำนวน 3.79 แสนบัญชีพี่ตู่ครับ
อืม
โอ้โห
นี่ค่ะเนี่ยคือเหตุผลที่ว่าทำไมแบงก์ชาติถึงได้รีบจับกลุ่มนี้ก่อนเลยเพราะว่า
อืม
แนวโน้มมันแรงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมไงต้องนั่งรถหรู
อืม <chuckles>
ใช่ไหมถ่ายรูปไปกินร้านหรูกินไวน์
อ่า อ่า
แล้วก็ถือกระเป๋ารองเท้าแว่นตากันแดดทุกอย่างแบรนด์เนมหมด
อืมอืม
แล้วพอเราติดใจเราจิตอ่อนจิตตกเลยไปเชื่อโอ้โหคนนี้โก้เก๋ดูหรูหราทุกคนยอมรับก็พยายามที่จะต้องมีให้ได้
แล้วตกลงทางท่านดร.ก้อท่านดร.วิรไทยผู้ว่าการธนาคารในประเทศไทยมีแผนไหมครับที่จะทำยังไงกับกลุ่มนี้โดยเฉพาะ Gen Y เนี่ยให้เข้าใจเรื่องการบริหารจัดการเงินแล้วครับพี่ตู่
อ่า ค่ะตรงเนี้ยดร.ก็เขาพูดว่าไงมะเดี๋ยวพี่โค้ดให้ฟังนะแต่ทำเสียงไม่เหมือนนะ
ครับ <chuckles>
สมัยคนรุ่นผมทำงานได้เงินเดือนเดือนแรกก็ให้พ่อแม่ก่อน
โอ้สุดยอด
และเก็บไว้บางส่วน
อา
พอทำงานครบปีได้โบนัสถึงคิดจะไปเที่ยวต่างประเทศ
ไม่ได้เอาเงินในอนาคตมาใช้นะ
ใช่ถึงแม้เงินอยู่ในมือแล้วได้โบนัสก็ไม่ได้เอาเงินก้อนนี้ไปเที่ยวต่างประเทศทันทีนะคะแต่ปัจจุบันนี้น้องๆทำงานได้เงินเดือนเดือนแรกก็ไปผ่อน
อา อา
0% 4 เดือนเพื่อไปเที่ยวต่างประเทศ
ทำงานปุ๊บเที่ยวปั๊บเลย
คือเงินยังไม่มีเลย
เออๆ
ใช้เงินอนาคตแบบที่พี่ยุทธพูดอ่ะ
อา
คนไทยรุ่นใหม่จึงมีหนี้ติดตัวมากกว่ารุ่นก่อน
อืม
จนเรามีปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูง
อืม
จึงต้องส่งเสริมให้คนไทยรุ่นใหม่ที่เริ่มจะมีเงินเดือนได้เข้าใจการบริหารจัดการเงิน
อืม
นี่คือกลุ่มเป้าหมายที่แบงก์ชาติจะให้ความสำคัญ
อา
เป็นกลุ่มที่คิดว่าอาจจะยังไม่มีใครทำมากเท่าไหร่
อืม
ตลาดทุนเองก็เป็นพันธมิตรกับแบงก์ชาติ
อืม
จึงมาร่วมสนับสนุนการให้ความรู้ทางการเงินร่วมกันได้
อา
นะคะเรื่องนี้ผู้ว่าวิระไทยนะท่านมองว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศเลยเพราะถ้าคนในวัยเริ่มต้นทำงานบริหารเงินเป็น
ครับ อืม
ก็จะไม่มีปัญหาหนี้เสียในครอบครัวกับทั้งระบบ
อา ใช่
การที่ต้องมากังวลเรื่องหนี้มันทำลายประสิทธิภาพทำลายจิตใจทำลาย productivity ของคนทำงาน
ครับ
ส่งผลไปยังเพื่อนร่วมงานวิธีการทำงานและตัวบริษัททีนี้บางประเทศนะพี่ยุทธ
อืม อืม ครับ
เขามีโปรแกรมวัดสุขภาพทางการเงินว่าเราจะใช้จ่ายอย่างไร
อืม
พอถึงสิ้นเดือนออกมาเราก็รู้ว่ารายการไหนจำเป็นหรือไม่จำเป็น
ครับ
จริงๆก็คือของพี่เองอะพี่ใช้ Excel พี่ก็รู้ตัวแล้วที่จะใช้อะไรก็ได้ทำตัวเองรู้นะฮะมันจะเป็นกระจกเงาสะท้อนการใช้จ่ายเงินของแต่ละคนได้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งท่านผู้ว่าบอกว่าประมาณกลางปีนี้
อา
เนี่ยพี่ก็รออยู่นี่มิถุนาแล้วไง
ๆก็
จวนสิ้นเดือนแล้วนะ
จนสิ้นเดือนแล้วนะ
ใช่
<chuckles> เออ
นอกจากนี้นะเขายังจัดทำศูนย์การเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจและการเงินในตัวแบงก์ชาติเองด้วย
อื
นะฮะเพื่อให้คนทั่วไปด้านหนึ่งเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่อยากเป็นนักเศรษฐศาสตร์
มอือๆๆ ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งคือสร้างความรู้ทางการบริหารจัดการเงินให้ประชาชนทั่วไปตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะฮะใช้ตึกเก่าของเขาเนี่ยมาก่อสร้างปรับปรุง
อืม อา ครับ อา
โดยมีเยาวชนเป็นกลุ่มเป้าหมายในการออกแบบและจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการให้ความรู้ทางการเงินโดยเฉพาะ
อืม โอ้โฮสุดยอดนะแบงก์ชาติยุคนี้เนี่ยเราเคยคุย
ชอบมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมเราเคยคุยกันเรื่องการให้ความรู้ทางเว็บของแบงก์ชาติซึ่งเข้าถึงง่ายขึ้นและพยายามใช้ภาษาให้คนเข้าใจได้ง่ายๆอะเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัดเลยด้วยใช่ไหมครับพี่ตู่
ใช่ ใช่พี่ก็ไป challenge กลต.
โอ้ เออๆๆๆ
นะคะก็บอกท่านผู้บริหารกลต.ว่าเฮ้ยพี่เห็นของแบงค์ชาติอยู่นี่เขาเจ๋งมากเลยนะแต่ก่อนอะกลต.เจ๋งกว่าเยอะเลยนะแต่ตอนนี้อุ้ยแบงค์ชาตินอนแล้วสนุกอ่ะ
อาๆ <laughs> อ๋อ
มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับคนเล็กคนน้อยทั่วไปทั้งหมดแต่มันเป็นแมสไง
อา
นะแล้วก็เลยอยากสนับสนุนช่วยกันทำให้สิ่งเหล่านี้เผยแพร่แต่ทุกๆเจนเนี่ยก็สามารถจะนำเรื่องนี้เข้ามาเป็นอุทาหรณ์และปฏิบัติตามได้
อา อา
นะฮะอะไรที่อย่างเจนดึกๆไปแล้วนี่ baby boomer และ
<chuckles>
gen baby นะคะแต่จะต้องดูว่าจะต้องมีการปรับปรุงอะไรแต่รัฐบาลแล้วก็มีเรื่องที่จะช่วย
ครับ
เรื่องนี้เอาไว้อยู่แล้วค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยคอยจะอำนวยความสะดวกอยู่เยอะเลยเพียงแต่ตัวเราเองเนี่ยพร้อมหรือยังที่จะหันกลับมาใส่ใจกับการบริหารจัดการการเงินส่วนตัวส่วนครอบครัวเราให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ฟังอยู่เลยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
แหมวันนี้พี่ตู่มาพูดถึงเรื่องนี้มาจุดประกายได้เยอะเลยพี่ <laughs> ณจังงังนะจังงังนะครับสัปดาห์หน้าครับพูดถึงเรื่องเจนเนี่ยนะฮะ
<laughs> เออ
เรามาคุยเรื่องความแตกต่างระหว่างเจเนเรชันกันต่อดีไหมพี่ดีไหมฮะ
อ่าฮะ
ดีไหมฮะ
เอาตั้งแต่เด็กจนตายแล้วเอามะแต่ละเจนนะ
ดีดีพี่ดีนะครับ
<laughs> โอเคโอเค
นะครับคุยกันเรื่องนี้สัปดาห์หน้านะครับพี่ครับนะ
ค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับสัปดาห์นี้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับพี่ตู่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับพี่ตู่คุณวรวรรณ ธาราภูมิประธานกรรมการบริหารบลจ.บัวหลวงนายกสมาคมบลจ.และประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยมาพบกับเราเป็นประจำทุกบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้นะครับฟังสดๆกันได้เป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะครับแต่วันไหนพลาดไม่เป็นไรสามารถย้อนกลับไปฟังย้อนหลังได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับไทยเลนอาคาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโปรไทยเลนอาคาวันธรรมดาน่าเที่ยวเช่ารถวันธรรมดาราคาพิเศษตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึง 30 กันยายนนี้นอกจากนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษไทยเลนอาคารักคนไทย Return เช่ารถอีโคคาร์ในราคาพิเศษทุกวันจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไทยเลนอาคา 1647 1647 เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับส่วน Susco ครับ Susco Smart Member ยิ่งเติมมากยิ่งได้คะแนนมากไม่จำกัดขั้นต่ำในการเติมเพียงแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ก็สะสมคะแนนได้แล้วเติมน้ำมันทุกชนิด1ลิตรรับ1คะแนนสะสมครบ500คะแนนแลกส่วนลดน้ำมัน50บาทสะสมครบ 5,000 คะแนนแลกส่วนลด 1,000 บาทหรือสะสมครบ 100,000 คะแนนรับทองคำแท่งหนัก1บาทอายุคะแนนอยู่ได้ถึง3ปีสะสมคะแนนได้แล้ววันนี้ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโก้ทุกสาขาซัสโก้น้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 พบกับเราเป็นประจำทั้งเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์พบกันในรายการ Money Shot ทาง FM 97 บ่าย 3 โมงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับแล้วก็ติดตามเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วนะครับผมยุทธนาลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงฉลาดคิดฉลาดลงทุนโดย คุณวรวรรณ ธาราภูมิ สนับสนุนโดยทุกความสุขที่หามาคุณมีโอกาสได้คืนจากผลตอบแทนไปกับ RMF LTF กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทยโทร 1720 หรือ www.supalai.com บริษัท Starfact จำกัดผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการโทร 02 248 6699